สบายดีทุกคนวันนี้พวกเราก็เอ่อไปเลาะทงหน้าแบบกรุบกริบนะทุกคนไปหาไปหาเก็บดอกบัวนะ วันนี้เราไปหลายคนเนาะมื้อนี้เนาะ ตามมาตามมาพี่น้อง อ่าซ้อมเต้นนะทุกคน ซ้อมเต้นเออซ้อมเต้นอ่าโฆษณาอันนี้
มันตัว L
โฆษณาขนมเล่เนาะ
สัญลักษณ์ของเล
ขนม
มึงเห็นบ่
โฆษณาที่อ่าครูเต้ยเป็นพรีเซนเตอร์นะทุกคนเออ เต้ยอภิวัตเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเต้นว่ามันจะคือบ่
ไปประมงกับ Sayfon ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์เลยในประเทศลาว
ใช่แล้วเออ
สองสามสี่ห้าหก
พรีเซนเตอร์ก็วิวป้ายบิลบอร์ดเยอะใหญ่ๆป้า
แปด
อ๋อ
เออถ้าสมมติไม่ได้เป็นไงตุ๊บ
สองนี่สิก็ได้นะ
เลยยงไหลเอา
เขากินเลแล้วเขาก็หยอกกันก็หยอกกัน
<laughs>
โอ๊ยบ่แม่นว่ะตะกะแตนนั้นนั้นให้กูได้ไหม
เออ
เบิ่งดูเบิ่งดู
Happy day
โอมา
ปอม
เอปอมา
วันนี้มาโฆษณาเล่นะทุกคน ขนมเล่เพื่อเหมือนไม่เอาเอเด้อนี่ อืม เดี๋ยวเขาจะมาซ้อมเต้นเนาะมาซ้อมเต้นเนี่ยไทยนี่ เห็นใช่ตอนซ้อมเต้นนี่นะเปิดเพลงไปที่บ้านมาได้ทำนี่นะ มาพง มาซ้อมสีควาย
ได้ผมอีฝนคือคนมาเลย <laughs> คนมาถึกน้ำฮอนลวก
Every day
Smoke weed every day.
ว่าที่กินก่อน
เดี๋ยว
อะไรกูเป็นคน
กูละเมื่อยกับเสืออีหลี แล้วก็
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สาม
สอง
สี่ห้าหก
หนึ่งสองสี่ละหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ห้าหกเจ็ด แปด
วายคนนี้
นี่นี่แล้วก็ นี่ แล้วก็
<laughs>
นี่ ท่านี้ไง หาสุด
ท่านี้ง่ายสุด
เออ
เมื่อกูซ้อมเต้นไปตีกับเพื่อน
ลองเต้นลองดูฮะ
ไปสวยไปสี่โมงแล้วแดดบ่ละบ่ได้เลยได้
อืม
เออไปแม่
สาอยู่เว้ย
อ่าทางนี้
จอแม่ เอาตรงล่างมา ผมจะอยู่หน้าครับ
นี่เนาะ เออ
เอา
เดี๋ยวนะหนึ่ง
หนึ่ง
ซ้าย
สอง
หนึ่งสามสี่
สาม
สอง
ห้า
สี่
ห้าเอา
และห้า
เออ
ห้าแล้ว
เฮ้ยสิเออมือมือเต็มกบเข้าเลยบัดนั้นโอเคบอ
หนึ่งสองสามสี่
อุ้ยอย่าสั่นเลยแม่กองฮะ
<laughs> มีสิทธิ์ใช้กูอีก
อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สามสี่ห้าหก
หก
ห้าหก
ห้าหก
เจ็ดแปด
แปด
แล้วก็หนึ่งสองสามสี่
สอง สามสี่
แล้วก็ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด แปด
แล้วก็ มันจะมีทางอยู่นี่แปดแล้วก็หนึ่งสองสาม
มอบไปเอออันนี้ก่อน
บอลลำโพงแล้ว
ต่อยหน้ากันครับ เออ
ตอนนี้เราก็ถ่ายแล้วเรียบร้อยนะทุกคน ไม่อย่างอีมองมันเป็นอย่างมันเมาซ่าวะสู่ เมาซ่าวะ ปลอมมาก
ถ่ายรูปเด้ออันถ่ายรูป
ก็ออไปโละทงหน้าแบบกรุบกริบนะทุกคนไปหาไปหาเก็บดอกบัวนะ มันนี้เขาไปหลายคนเนาะมื้อนี้เนาะ ตามมาตามมาพี่น้อง เจ้าฮะ
อุ้ยงาม
งามบ่ งามบ่
อยากได้ดอกบัวกระเด็ดเอา
<laughs> สบายดีทุกคน
เจ้าก็ห้องนะแม่น้ำก็กันเลย
ยัง
ก็แบบ ข้าวกบนะ
<laughs> กินน้ำอันนี้วะ
เดี๋ยวคน อืมอ่ะ อ่าตัวแทนของเราจะเป็นน้าป่านนะคะ
เออ เออ
จะมากินอ่า
ทำไมต้องเป็น
เงินไหม
จะจะมากินหนามมื้อนี้นะเออ
กูด้วย อ่ากินน้ำอันนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำที่แบบว่าบ่สามารถกินได้แต่ว่ามื้อนี้หั่นน่ะเฮาสิลองพิสูจน์ว่ากินให้เบิ่งว่ากินได้แท้บ่
แม่น แม่นกินเออ
กินบ่ได้ <laughs> ยกซื่อ
<laughs> โย
กินสดชื่นมากเลยนะ
ๆมื้อนี้เฮาสิไปพาทุกคนไปเอาดอกบัวเนาะมาเบิ่งว่าอ่าดอกบัวที่แบบอุ้ยทุกคนคนงามเลย
ไปไปเลย อันนี้อีบูมาน้ำหลังป้าสุดมาเก็บดอกบัวโซ สุดมาเก็บดอกบัวคือเลิศมากเลิศเวอร์ ปังที่สุดปังกว่านี้ก็ลูกปืนละป้า ไปนะแม่
หายอยู่เซยนี่
ฮะ
หายอยู่เซยนี่
วิวหลักล้านเลยอุ้ยอุ้ยมอง
เดี๋ยว
ถ่ายไม่ถ่ายเลย
ตอนนี้เราก็จะมาแบบเก็บดอกบัวนะขอด
อ่าทุกคน
ป้องามเท่ตรงนั้นเฮ้ย ดอกบัวเท่านั้นงามเท่
ย่างไปย่างไปแล้วก็ซอสอันวิงจันเซ็นเตอร์
อันนี้ก็คือเป็นดินของเซฟนเองนะทุกคน นี่เห็นบอลรวยบอก คนรวยมาก
ตีนทีบน้ำปานเนอะ
เคยแต่ว่าแต่ว่ามันแบบ ไม่ไหนวะ
โอ้ยอีทิพกูว่ะเฮ้อ
บอ
บ่ยังมึงอีทิพกู
เมื่อมึงตัดสินบอบริษัทกูมาแบบ
กูโห กูเบิ่งคิวมึงก็ฮู้แล้วว่ามึงอี
โอ้ มึง
กูไม่ได้มีความสงสัยอย่างเลย
อ่าตอนนี้เนาะอ่าสองคนมาเจอกันต้องแบบปะทะกันว่า
เออ
อ้าว
แข่ง
ทุกคน ยังไม่ได้อะไรเลย กูยังไม่ได้เห็นอะไรเลย
กลัวเลย
ต้องปะทะกันว่าค่ะพยายามก็กระโดดไปพุ่นเลย
ไปเอาเอาเอาเบอร์เขาเห็นก่อนเอ้ยมามา
ไปเลย
เขาเห็นคอนเทนต์นี่มึงว่ากูดีอ่ะเอานี่นะหวาน
โอ้ my god
เอาบ่เอาบ่โดดข้ามหันบอกไผยังโดดข้ามได้
ฮะ เออมา
เออ
ไปเอา
เออเอา
เอาจับผู้ใดโดดข้ามใดเราแปลว่าสนะ
เออ เลี้ยงอันนั้น
เรียงยัง
เลี้ยงต่ำ
โอเคจับมือเออมา
เออมา เออเดี๋ยวทุกคนเด้อ
ผู้ท้าซิง
มื้อนี้อาเซฟนกับอาณาปานทีพากัน
โดดข้ามนี่
โดดข้ามหันไผโคตรโดดข้ามได้แหละ
ผู้ใดรอด
ได้กินอ่ะผู้ใดรอดแหละได้กินอันนั้น
ได้กินฟรี
เออได้กินฟรีมาแรกนี่เลี้ยงนะ
อ่ามา อีเป่ายิงสุบกันมาผู้ใดได้ก่อนผู้ใดแพ้ผู้นั้นไปก่อนเด้อ
เว้ย
เออหนึ่งเออหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเด้อ หนึ่งสองสาม
สองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
อ้า มึงไป
เว้ย
เอา
วัน
บ่เหยียบหนามบ่วะ
two
two
หนึ่ง
three
three
เอ้ โอ้ข้ามข้ามข้าม
มาโกมาดินะ หนึ่ง สอง เฮ้ย แล้วเราจะกลับยังไง
เออที่มานั่นเลย
เออ
ข้ามมา
คืนมันนี่นะ
ข้ามมาคืน
เออ
ป่ามันอันนี้มันต่ำกว่าตัวนี้ตัว
เออ
เออ
นี้สูงกว่า
ข้ามคืนนี่ยากไหน
ตายไปเอา
ข้ามมาคืน
เออ
ไปแล้วก็ต้องเอาอย่าลืมเอาดอกบัววันนั้นด้วยเด้อ
เดี๋ยวเอาดอกบัวมาเลยเนี่ย
บอยโดดข้ามมัน หนึ่ง
ดูข้าม
สอง
บนรอดเนาะ
อุ้ย
บนรอดแบบนี้บนรอดเออทึกน้ำนะ
เออเอาไหมมึงมาไหมเอา เอามาไหมมึงมาไหม
บ่
มามา
ทึกน้ำนะบนรอดแล้วมันบอก
ชื่อเหาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกเปียก
เรื่องเลยเนาะ
กัน
อ๋อน้ำปั่นมาก้อน
นังค่ะแต่
บางทีน้ำปั่นเปียกหลายกว่าเด้
One
สอ ได้ เอาแม่
หนึ่งเอ้ย อีพวดมันเห็นยังกับกูอะนะอี
บอนะ เอาแม่
ตกน้ำได้น่ะ
ตอนนั้นมึงสู้แล้วก่อนนะพี่นะ
กูหูเรา บ่มีตาอันโปะสิกันเด้อผู้ใดโปะสิคนนั้นเสีย
เออ เออนะ
ไม่อย่างคือโปรสิ
หนึ่ง
อันนี้เสมอ
โอ้ มันแหกเด็กแล้วแหกกว่ากูเอง
เสมอ
เออ
อาจะได้ขี้ตุ่มขึ้นมาหอม
อืม
ผลว่ามีขี้ตุ่ม
เจ้ากันซะ
สรุปเราก็ไม่มีคนเลี้ยงแล้วทุกคนเย้ เข้าไปถ่ายคลิปกันดีกว่าอย่าลืม
บ๊ายบายนะ
กดไลค์และกดแชร์คอมเมนต์ย่อย่อมาทำไม
ผู้ไทยโย ยืดผู้ไทยโย
ย่อ
ยืดผู้ไทยโย
ไทย ย่อ ฮีดผู้ไทย
กราบกราบ
ครับ แชร์จับแม่ได้เสลาย่อย่อ
อ่ะเอาไม่เอาไม่เริ่มต้นใหม่
เอามึง เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอ่ะ
กราบสบายดีนะฮะ
ต้องอีฝนต้องอีฝนต้องต้องแข่งกันไหม
เด้อ
เดี๋ยวกูกลับกัน
กูก่อน
เออ
กูก่อน
เออเอา
เลเวลกูหน่อย
เร็ว
หนึ่งสองสาม บ่ผ่านไปสินะ คนต่อไป ตาย น่าเจ็บภาคมา
อีบอลอีบอล
อีวอนวันนี้นะ No.
โอ้มีมวยนะคะคนนี้ เออกูยอมซะ
ยอมซะยอมซะ
ยอมยอมยอม
เออ ได้แล้วฟัง
เขาได้มงเลยนะ
เออ